ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายชรินทร์เผือชัยอายุ 51 ปีเจ้าของสวนทุเรียนในพื้นที่ตำบลหาดพันไกรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ว่าถูกมือดีวางยาต้นทุเรียนพันหมอนทองส่งผลทำให้ทยอยยืนต้นตายและผลร่วงเป็นจำนวนมากมูลค่าความเสียหายรวมถึงอายุในการเก็บเกี่ยวอีกหลายปีเป็นเงินประมาณ 30 ล้านบาท ต่อมาผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางเข้าพื้นที่ตรวจสอบพบว่าสวนทุเรียนและบ้านพักดังกล่าวอยู่ห่างจากถนนสายเพชรเกษมประมาณ 1 กิโลเมตร โดยมีนายชรินและภรรยาได้เดินพาไปยังสวนทุเรียนแปลงเกิดเหตุพบเป็นทุเรียนพันหมอนทองอายุประมาณ 6-7 ปีจำนวน 25 ต้นเสียหายทั้งหมด 20 ต้นสภาพแต่ละต้นมีรอยลักษณะใช้มีดหรือของมีคมฟันที่โคนต้นเพื่อให้เกิดแผลมีรอยดำลำต้นใบเริ่มแห้งหลุดร่วงบางต้นใบร่วงเหลือแต่กิ่งส่วนผลทยอยร่วงลงมากองอยู่ใต้ต้นโดยยังมีขั้วติดอยู่กับกิ่ง ซึ่งนายชรินเจ้าของสวนทุเรียนเผยว่าบังเอิญไปเขี่ยใบหญ้าแห้งใต้ต้นทุเรียนและพบรอยสีดำที่ไม่ใช่เชื้อราและเจอรอยบากจึงมั่นใจว่าถูกวางยาเป็นยาฆ่าต่อต้นไม้ชนิดยาดูดซึม ถ้าโดนยาตัวนี้แล้วใช้น้ำรดทุเรียนก็จะตาย โดยอีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะสามารถเก็บผลผลิตจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 160-180 บาท รายได้อย่างน้อย 600,000 บาท ทุเรียนโดยเฉลี่ยขายผลได้ต้นละ 20,000 บาทอายุต้นประมาณ 50 ปีเป็นเงินที่สูญไปประมาณ 30 ล้านบาท โดยส่วนตัวและครอบครัวไม่มีความขัดแย้งกับใครเดิมตนเป็นคนที่อื่นที่มาอาศัยอยู่กับแฟนในพื้นที่ดังกล่าวประมาณ 8-10 ปีเพื่อนบ้านกับตนก็มีความสนิทสนมกันดีซึ่งได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
พูดไม่ออก
วันเรามาเห็นตอนไหนพี่
เอาว่าผมมาเจอเมื่อวันที่2เมื่อวานครับ ที่มาเจอก็คือโดยปกติผมจะรดน้ำช่วงเช้ากับช่วงเย็น ทีนี้มันเป็นช่วงเย็น ที่ผมเข้ามาแล้วก็ มีลูกบอกว่ามีงูอยู่ผมก็เลยเอาไม้ไผ่ เที่ยวเขี่ยดู ก็เลยไปเขี่ยต้นทุเรียนซึ่งมันเป็นต้นแรกเป็นต้นทุเรียนบ้าน ครับก็ไปเจอเป็นรอยสีดำ มันเป็นสีดำที่โคนต้น ที่มันไม่ใช่ที่ผมคิดว่ามันไม่ใช่ เชื้อรา ก็เลยเอามือแกวกดู มันเจอรอยบาก แล้วก็มั่นใจว่ามันจะเป็นยาฆ่าตอเขาเรียกยาฆ่าตอยาฆ่าต้นไม้ครับก็คือเป็นพวกดูดซึมที่มันโดนน้ำเข้าไปแล้วมันก็ซึมเข้าไปในต้นทุเรียน คือถ้าเรารดน้ำมันก็ตาย ทุเรียนเนี่ยมันเป็นพืช ต้นไม้ที่เนื้ออ่อนด้วย คือพวกนี้มันอาหาร หากินด้วยรากฝอย
พอเราเห็นต้นแรกแล้วเราก็เดินสำรวจต้นต่อไปไหมยังไง
ครับ หลังจากนั้นผมก็สำรวจ ทุกต้น
ครับ
คือในโซนข้างหน้านี้นะครับประมาณสัก25ต้นเนี้ย ผมเจอทั้งหมดอ่ะ20ต้น ที่เป็นต้นที่มีลูกทั้งหมดเลย ครับทีนี้ผมคิดว่าจริงๆอ่ะ ผมอ่ะจะเอากำไรสักแค่ต้นละ10,000ครับแต่จริงๆอ่ะทุเรียนอ่ะมันมีระยะเวลาอีกยาวไกล ถ้าเรา คำนวณแล้ว50ปีอ่ะมันอยู่ได้ทุเรียนนะครับ50ปีเนี่ยเราเฉลี่ยเอาปีละประมาณสัก ต้นละ 20,000 อย่างน้อยๆผมอ่ะเงินล้านผมก็มีใส่กระเป๋า ผมไม่ได้ใช้จริง ลูกหลานผมได้ใช้
ก็ดูแล้วรวมๆค่าความเสียหายก็ประมาณสัก
ก็
30 ล้านได้ไหมพี่ประมาณนั้น 20-30 ล้านนะ
ได้ครับ ก็คือถ้าคำนวณ
ต้นละ
50ปีนะครับ 50 ปีต้นละ
50 ปีต้นละ
20,000 เนี่ย
20,000
ก็ประมาณสัก30 ล้านนะครับผมว่าผมก็โดนหนักนะ
เรามีความ
รอบนี้ครับ
ขัดแย้งหรือว่าเรา
ไม่มีครับผมไม่มีผ
บาดหมาง ไม่มี
มเป็นคนที่อื่นแต่ว่าผมมาอยู่อาศัยกับ แฟน ประมาณสัก8 ถึง 10 ปีได้แล้วแหละแต่ว่าตรงเนี้ย ผมทำด้วยใจ ผมทำช่วงวันหยุด วันไหนผมก็อยู่แต่ในสวน เพื่อนบ้านเนี่ย ผมอะสนิทหมดทุกคนผมมีให้แต่ความรัก คนในหมู่บ้านเนี่ย ไปถามเขาได้เลยว่า ผมอะมีแต่ให้ ไม่เข้าใจครับผมไม่เข้าใจว่า
คน
ทำไมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น โดยที่ว่า คนทำอะมันจริงๆอะต้องคิดสักหน่อยว่าทำไปแล้วมันแก้ไม่ได้ครับ ตรงนี้มันแก้ไม่ได้ คือผมไม่รู้จะแก้ไง ถ้าใครคิดว่า แก้ได้นะครับ มาเลยครับผมตั้งใจผมให้ทำเลยครับ ทำได้เต็มที่เลยครับ จะใช้เงินตรงไหนเอา มาทำให้ต้นไม้ผมฟื้นได้อะผมยอมครับ